สวัสดีค่ะกรัดนะคะ คลิปนี้มาสั้นหน่อยนะคะ แล้วก็จะใช้เวลาจำกัดหน่อยนะคะ <coughs> หัวข้อที่วันนี้จะพูดถึงเรื่องของค่าโฆษณาใน Facebook เลยละกันนะ สัญญาณน่าจะดีอยู่เนาะ <coughs> เรื่องของ Facebook นี่ เดี๋ยวเรามาทำแบบนี้กันก่อนนะคะ เงิน ไอตัวเงินสดที่เราจะต้องใช้โฆษณา ใน Facebook นะคะ มันควรแบ่งเป็นทั้งหมด2ก้อนด้วยกัน ถ้าไหนมาแล้วลองส่งสัญญาณหน่อยว่าได้ยินเสียงชัดไหมคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ข้างนอกนะคะ มีเวลาอยู่ประมาณ 5-10 นาทีเนื่องจากร้านกาแฟกำลังจะปิด ได้ยินเสียงชัดใช่ไหมคะ ท่านไหนได้ยินเสียงฝากพิมพ์มาหน่อยค่ะ เรียบร้อย ได้นะ โอเค ได้ยินขอบคุณมากเลยนะคะได้ค่ะ วันนี้อยู่ข้างนอกค่ะ แล้วก็อยู่ที่ Starbucks นี่ขอขอบคุณพื้นที่ของ Starbucks นะคะ แต่ว่าเขาจะปิด 2 ทุ่มแล้วเราต้องรีบพูดกันก่อน อย่างแรกเลยค่ะ เรื่องการทำโฆษณาใน Facebook นะ อยากให้คุณ จะมาพูด 3 เรื่องดีกว่า เรื่องที่ 1 ให้คุณกันงบประมาณ เรื่องที่2นะคะ ให้คุณบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย และเรื่องที่ 3 ช่องทาง โอเคไหมคะ มาเรื่องที่ 1 ก่อน เรื่องการกันงบประมาณก่อนนะคะ เพจกวาดเองหรือว่าเพจของอื่นๆเองนะคะ ครูเชื่อว่ามันก็น่าจะมีเป็นรูปแบบเดียวกันคือ 1 เราต้องสร้างเพจขึ้นมาแล้วก็หาคนเข้ามากดไลค์ ซึ่งตอนนี้คนจะกดไลค์เพจค่อนข้างยากมาก แน่นอน Facebook ลดเขาเรียกว่าลดการเข้าถึง ถูกต้องใช่ไหมคะ พอลดการเข้าถึงเนี่ย มันก็ต้องทำให้เกิดการซื้อโฆษณา ทุกรูปแบบที่เขาสามารถสร้างได้ ซื้อโฆษณาแบบ boost post boost ไลค์เยอะแยะเลยนะคะ นี่ก็คือต้องสร้างเพจขึ้นมา ต่อมาพอเราสร้างเพจเริ่มมีคนติดตาม เวลาเราโพสอะไรขึ้นไปคนก็จะเห็นน้อย ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง boost post เพื่อให้คนเนี่ยเห็นโพสที่เราเพิ่งโพสไป ถูกต้องใช่ไหมคะ ดังนั้นเรื่องแรกก็คือให้คุณกันงบประมาณตั้งแต่แรกเลยนะว่า ถ้าคุณสร้าง Facebook แล้วคุณรู้สึกว่าคุณจ่ายตังไปแล้วเนี่ย ไม่เห็นจะ ใช้ได้เลย ให้คุณเลิกคิดแล้วก็คิดใหม่นะ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ดังนั้นมาดูก่อนว่าการสร้างตัวตนบน Facebook โอเคแหละ มันต้องมีฐานแฟนเพจจำนวนหนึ่ง ให้คุณกันงบเอาไว้ว่าก้อนนี้แหละที่ฉันจะสร้างฐานแฟนเพจ ฉันจะซื้อไลค์ ฉันจะซื้อความเชื่อถือ คำว่าซื้อไลค์คือไม่ใช่แบบเอาตังค์จ่ายไปแล้วได้ไลค์เป็นก้อนๆนะ คือ boost นะคะ ก็คือซื้อโฆษณาเพื่อให้เกิดไลค์ให้มากขึ้น แปลว่าให้คนเห็นของเราแล้วกดไลค์มา ดังนั้นตัวแรกอันนี้คุณควรต้องตั้งงบเอาไว้แล้วทำใจ ตอนแรกของครูอัดก็ทำใจไปอย่างหนึ่งว่าอ่ะวงเงินบัตรเครดิตใบ A มีหลายใบใช่ไหมใบ A วงเงินบัตรเครดิตเนี่ยสำหรับการสร้างฐานแฟนเพจในบัญชีอย่างง่ายก็เหมือนกันนะคะก็โดนตัดไปเต็มวงเงินเลยเรียบร้อยหลายคนอยากทราบครูอัดเริ่มต้นที่แบบ ตอนนั้นใช้เดือนหนึ่งประมาณเดือนแรกนะคะประมาณ 3-4 หมื่นไม่รู้นะว่าเยอะหรือน้อยสำหรับคนอื่นนะคะแต่สำหรับครูตอนนั้นคือยังไม่มีรายได้เลยนะจากเพจคุณลองไปดูดิ 3-4 เดือนแรกไม่มีรายได้เลยนะ แล้วไม่รู้ด้วยจะทำอะไรด้วยตอนนั้นยังคิดไม่ออกคือตอนนั้นยังทำกวดวิชายังทำร้านอาหารอยู่เลยนะคะมาดูต่อ เราต้องคิดว่าเราต้องสร้างเนี่ยเท่าไหร่เขียนไหมคะซึ่งหลังจากเนี้ยเวลาเพื่อนมาถามคนก็จะบอกว่าเฮ้ยการเอาไว้สัก100,000เยอะไหมไม่รู้นะ ใครจะเยอะจะน้อยไม่รู้นะ จะบอกเพื่อนว่ากันไว้สัก100,000แต่100,000อ่ะใช้ 4-5 เดือน ถ้าใครพอมีตังก็จะบอก100,000ใช้สัก2 เดือนดิ คุณจะมีฐานแฟนเพจที่จำนวนหนึ่ง แล้วต่อมาเวลาคุณ boost post อะค่ะ คุณเขียนข้อความดีๆคุณ boost post คุณตั้งอย่างนี้ว่าถ้าเราต้องใช้จ่ายในการ boost post รายเดือนอีก นะให้ถือเป็น 5-10% เช่นถ้าคุณจ่ายค่า boost post โพสสินค้าไป boost โพสสินค้าไป boost ให้คนเห็นนะ อันนั้นนะคะเราก็ แต่งๆละ 10% กำลังดีเช่นถ้าคุณจ่ายไปแสนมันน่าจะได้ล้าน คุณจ่ายไปหมื่นน่าจะได้แสน โชคดีโชคดีคือจ่ายไปหมื่นได้ล้าน นี่คือโชคดีนะเป็นแค่ 1% ดังนั้นสิ่งที่กัดบอกคืออะไรคะไอการสร้างตัวตนการสร้างเพจมันควรต้องการเงินเอาไว้ซึ่งถ้าสำหรับขวัญก้อนนั้นมันคือการลงทุนไม่ใช่ค่าใช้จ่าย คุณอย่าเพิ่งถามเรื่องการบันทึกนะเอาเรื่องแรกเรื่องการแยกประเภทก่อน ก้อนแรกที่สร้างฐานแฟนขึ้นมามันคือการลงทุนบอกแล้วนะว่าของคุณบอกว่าเต็มบัตรเครดิต ใบเนี้ยพอเต็มรอบนึงให้มันมีผลตอบรับดีเราก็บอกในใจว่าให้มันเต็ม2รอบเต็มแล้วก็เคลียร์เต็มแล้วก็เคลียร์แบบนี้นะคะเพราะมันต้องใช้บัตรเครดิต สตาร์บัคเริ่มปิดไฟไล่แล้วนะคะแต่เราต้องออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องขออีกสัก5 นาทีนะคะนี่เพิ่งซื้อกาแฟมานะคะเนี่ยมาดูต่อแล้วกันนะต่อมานะคะเรื่องของ เรื่องที่1ผ่านไปแล้วคือการวงเงินตอนสร้างฐานแฟนต้องมีเงินสำรองเอาไว้ตอน boost post ต้องเป็น 5-10% นะคะทำเท่าไหร่คาดหวังกลับมาเขียนไหมคะเรื่องที่2เรื่องการบันทึกบัญชีหลายคนชอบถามว่าค่า ทำ Facebook นะค่าใช้จ่ายของ Facebook ที่เราจ่ายให้คุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กแล้วก็บริษัทของมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเขาบันทึกบัญชีได้ไหม คำตอบก่อนนะบันทึกได้ นะคะถ้าคุณจ่ายตรงบันทึกได้ แล้วก็ อันที่สองใช้ด้านภาษีได้ไหม คำถามที่ถามมาเยอะมากใช้ด้านภาษีได้ไหมคำตอบนะคะคือได้แต่คุณต้องคิดลึกลงไปหน่อยว่าไอ้ภาษีที่คุณถามภาษีอะไร ถ้าภาษีที่คุณยื่นทุกเดือนมันเรียกว่าภพ30คือภาษีมูลค่าเพิ่มตัวนั้นใช้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะพี่มาร์คไม่ได้อยู่ในเมืองไทย โอเคไหมคะไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเขาไม่ได้ใช้แวตอะไร แต่มันสามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายให้กับบริษัท และค่าใช้จ่ายตัวนั้นก็คือเอารายได้หักค่าใช้จ่ายเป็นกำไรแล้วกำไรตัวนั้นค่อยไปคำนวณภาษี กำไรตัวนั้นค่อยไปคำนวณภาษีไอ้ตัว Facebook มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะรายได้หักค่าใช้จ่าย Facebook จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะแต่แค่ว่ามันใช้ได้เฉพาะภาษีเงินได้ที่ปีหนึ่งยื่นทีหนึ่งไม่ได้หมายความว่าใช้ภาษีมูลค่าเพิ่มที่ทุกเดือนคุณต้องยื่นโอเคนะคะแล้วก็เรื่องนี้เรื่องใบเสร็จนะง่ายมากคุณ search เข้าไปใน Google วิธีการขอใบเสร็จจาก Facebook โอเคไหมคะมันง่ายกว่าที่กว่าจะมาบอกเพราะมันต้องดูหน้าจออ่ะหัวข้อสุดท้ายเมื่อกี้หัวข้อสุดท้ายจะพูดว่าอะไรนะลืมไปละเรื่องที่1คือประกันงบประมาณเรื่องที่2เป็นค่าใช้จ่ายได้ไหมตอบว่าได้ และ ได้ทาง ภาษีเงินได้แต่ภาษีมูลค่าเพิ่มใช้ไม่ได้ เรื่องที่3ก็เรื่องการสร้างคอนเทนต์นะคะอ่ะวันนี้โชคดีว่าไปเจอตอนนี้เนี่ย เป็นจ็อบที่3ของวันแต่วันนี้ทั้งวันตอนเช้าค่ะ ไปหาสำนักพิมพ์เจ้าของสำนักพิมพ์ชื่อพี่ม็อกธวัชชัยพืชผลตอนบ่ายมาทำงานเหมือนเป็นสัมมนาเลี้ยงรุ่นของ สัมมนาที่ชื่อว่าคิดว่าดีขายไอเดีย360นะคะ รู้สึกว่าเจ้าของหรือว่าวิทยากรหนึ่งในนั้นชื่อโค้ชหมี ทำไมถึงพูด2เรื่องนี้เพราะว่ากวดเข้าไปเรียนของทั้ง2อันนี้จนทำให้วันนี้ทำเพจของบัญชีอย่างง่ายได้ อย่างแรกก่อนเลยคุณต้องรู้วิธีการใช้ Facebook เมื่อประมาณเมษาปีที่แล้วไปเรียนกับเนี่ยค่ะคิดว่าดีนี่รุ่น3นะเผื่อใครแบบร่วมรุ่นนะคะ <coughs> ขวัญไปเรียนรุ่น3เมื่อปีที่แล้วนะคะหลังจากเรียนวันแรกกลับมาบ้านเปิดเพจบัญชีอย่างง่าย และความโชคดีคือโลกมันกลมมากโค้ชหมีที่เป็น โค้ชในทีมนี้ใช่ไหมคะก็เคยเป็นลูกศิษย์กันของที่เรียนบัญชีแล้วก็เลยได้คุยอะไรกันมากขึ้นนะคะ แล้วตอนที่ออกเรียนจบมาเนี่ยเรารู้แล้วว่าเครื่องมือคืออะไรภาพต้องใช้ยังไงบางคนต้องโพสอะไรโค้ชตูนก็สอนเรื่อง Start with Why แต่ตอนนั้นยังเขียนไม่ค่อยเป็นก็เลยไปศึกษากับเพจของพี่ม็อก ที่เขาเขียนจั่วเพจว่าอาชีพไหนก็เป็นนักเขียนได้เฮ้ยคุณถ้าคุณเขียนเป็นอ่ะคุณจะเขียนคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาดีๆเป็นดังนั้นท้ายคลิปนี้ขออนุญาต ใช้ความเป็น เพจหนึ่งที่เติบโตมาจากเพจสัมมนาคิดว่าดีของโค้ชหมีนะคิดว่าดีไขไอเดียนะคะเนี่ยคิดว่าดีอันนี้เป็นรุ่น3นะตอนนี้เป็นรุ่น13แล้วมั้ง10รุ่นละ คุณลองเรียนดูนะคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆวันนี้เป็นการร่วมรุ่นกันระหว่างรุ่น4รุ่น5รุ่น3รุ่น4ซึ่งหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จจากแม่บ้านตอนนี้ขายได้แบบเยอะมาก นะคะจากเงินเดือนหาได้เดือนละหมื่นตอนนี้หาได้เดือนละแบบเยอะมาก จากเครื่องมือเดียวคือ Facebook นะคะแล้วถ้ายังเขียนไม่เป็นให้ไปเรียนกับพี่ม็อก สำนักพิมพ์ดีๆคุณธวัชชัยพืชผลแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นความกตัญญูต่อวิทยากรที่ขวดเคยไปเรียนมาใช่เขาเริ่มเก็บโต๊ะแล้วนะเขาเริ่มเก็บดังนะคะเดี๋ยวว่าแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่างานสุดท้ายนี้ก็คือเป็น ละครเวทีของเพื่อนของเพื่อนนะคะจัดอยู่ที่ M Theater ตอนนี้นั่งอยู่ Facebook นั่งอยู่ตรง Starbucks ตรง M Theater นั่นเองนะคะละครเริ่มไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะว่านะคะพยายามทำตามที่พูดเสมอ29วัน Facebook Live ต่อเนื่องหวังว่าคลิปนี้สั้นๆหน่อยแต่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะคะย้ำข้อที่1ตั้งงบประมาณงบลงทุนสร้างเพจตัดใจไปเลยก้อนหนึ่งแล้วก็อีกงบหนึ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือน 5-10% เพื่อสร้างยอดขายตามนั้นนะคะทั้งหมดขอใบเสร็จรับเงินจาก Facebook ได้เอามาใช้ทางภาษีได้คือภาษีเงินได้ ไม่ใช่ภาษีมูลค่าเพิ่มทุกเดือนโอเคไหมบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้และถ้าคุณยังใช้ Facebook อยู่ให้หาที่เรียนซะเราอาจจะมาเป็นเครือข่ายเดียวกันนะคะเราอาจจะมาเป็นลูกศิษย์ของ ชมรมคิดว่าดีหรือว่าเป็นลูกศิษย์ของพี่ม็อกธวัชชัยพืชผลก็ได้ พรุ่งนี้เด็ดมาก พรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ ประมาณสัก สามทุ่มครึ่ง ดึกหน่อยพรุ่งนี้นะดึกหน่อยนะคะเราจะมีหัวข้อเรื่อง ความไม่เข้าใจกันระหว่างนะคะ บัญชีกับภาษีโอ้ปิดไฟมากแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีหนึ่งค่ะวันนี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อน